สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้เราก็พบกันแล้วกับการแข่งขันวงดนตรีโปงลางซึ่งวันนี้นะคะก็ จะเป็นการแข่งขันของโรงเรียนบางกระแสวิทยาคมนะคะ น้องชายใช่ไหมคะซึ่งวันนี้นะคะโรงเรียนบางกระแสวิทยาคมก็ ดนตรีที่ส่งเข้ามาประกวดก็จะประกอบด้วยนักดนตรีจำนวนสิบคนนักแสดงสิบห้าคนรวมทั้งสิ้นยี่สิบห้าคนนะคะหัวหน้าวงก็คือนายวินัยเปี่ยมลาภโชติกุลผู้ควบคุมคือนายเกษมวงคำตำแหน่งครูอัตราจ้างซึ่ง ความเป็นมาของวงดนตรีก็คือจัดตั้งมาเป็นเวลาสี่ปีแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็จะขออนุญาตนำเรียนว่าเกณฑ์ในการตัดสินที่จะเป็นคะแนนต่อการเล่นดนตรีนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเกณฑ์การแสดงนั้นนะคะ เวลาการแสดงการตั้งเครื่องดนตรีใช้เวลาเตรียมวงไม่เกินสิบนาทีและเวลาที่ใช้ในการแสดงวงละห้าสิบนาทีรวมทั้งสิ้นก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงส่วนเกณฑ์การแสดงบังคับและก็การแสดงอิสระนั้นหนึ่งก็จะเป็นชุดการแสดงเทิดพระเกียรติในหลวงแปดสิบสี่พรรษาการแสดงฟ้อนสีโคตบูรณ์การขับร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งหมอลำเพลงที่เกี่ยวกับ Nakhonphanom อย่างน้อยหนึ่งเพลงแล้วก็การแสดงอิสระอื่นๆส่วนเกณฑ์การให้คะแนนร้อยคะแนนก็แยกดังนี้นะคะความไพเราะกลมกลืนของบทเพลงแล้วก็เสียงดนตรีเป็นคะแนนอยู่ยี่สิบคะแนนนะคะเทคนิคการบรรเลงความถูกต้องความต่อเนื่องในการบรรเลงยี่สิบคะแนนน้ำเสียงสำเนียงการขับร้องลีลาการแสดงออกจังหวะถูกต้องแม่นยำอีกยี่สิบคะแนนความพร้อมเพรียงสวยงามความคิดสร้างสรรค์ของรูปแบบการนำเสนอยี่สิบคะแนนความถูกต้องของเครื่องแต่งกายกระบวนท่ารำจังหวะลีลาและการแสดงออกอีกสิบคะแนนความโดดเด่นและมีอีกเอกลักษณ์อีกห้าคะแนนและการรักษาเวลาห้าคะแนนนะคะน้องๆที่มาแสดงวันนี้ก็ทราบเกณฑ์แล้วนะคะว่าร้อยคะแนนจะได้มาจากส่วนไหนบ้าง ซึ่งเราจะคัดไปจนถึง วันที่ วันที่เก้าใช่ไหมทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดวงนะคะเจ็ดวงก็จะคัดให้เหลือสามวงซึ่งผู้ที่ได้รับคัดเลือกชนะเลิศก็จะมีรางวัลสูงมากรางวัล ห้าหมื่น บาทรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่สอง สามหมื่น บาทรางวัลที่สาม สองหมื่น บาทก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนได้แสดงออกในทางที่ดีงามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะฉะนั้นก็อย่างเช่นทุกคืนที่ผ่านมาเราเห็นการแสดงของเยาวชนแล้วเราชื่นใจว่าเด็กๆเหล่านี้นะคะ แค่เด็กมัธยมแต่มีความสามารถในการแสดงออกอย่างโดดเด่นและก็ชื่นชมคุณครูที่ฝึกซ้อมนะคะโดยเฉพาะคุณครูที่มานั่งเป็นกรรมการก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องดนตรีอย่างมากเลยและท่านก็จะเป็นผู้ผลักดันให้เยาวชนเหล่านี้ได้รักษาอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะของชาวอีสานไว้นะคะซึ่งวันนี้ก็ขออนุญาต